สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ 4 คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดพบกับเรอัลโซซิดาดคู่ที่ 2 ครับเอสปันยอนพบกับลาสพาลมาสคู่ที่ 3 โบโลญญาพบกับเจนัว และคู่ที่ 4 เอซีมิลานพบกับมอนซาเอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ เราไปเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยครับในศึกลาลิก้าสเปน เป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดพบกับเรอัลโซซิดาดคู่นี้นะครับเตะเวลา 3 ทุ่ม 15 ตามเวลาบ้านเราที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับเรอัลมาดริดนะครับแข่ง 37 นัด ชนะ 25 เสมอ 6 แพ้ 6 ยิงได้ 76 ประตูเสีย 38 ประตู มี 81 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตารางครับส่วนทางฝั่งเรอัลโซซิดาดนะครับแข่ง 37 นัด ชนะ 13 เสมอ 7 แพ้ 17 เกม ยิงได้ 35 ประตูเสีย 44 ประตูมี 46 คะแนนอยู่อันดับที่ 11 ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับเรอัลมาดริดนะครับเจอกับเรอัลโซซิดาดมา 5 เกมหลังสุด เป็นทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับที่เอาชนะได้ 4 เกมครับและเสมอกันไป 1 เกม เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเรอัลมาดริดนะครับแพ้บาร์เซโลนา3-2 ชนะเซลตาบีโก้3-2 แพ้บาร์เซโลนา3-4 ชนะมายอร์กา2-1 และชนะเซบีย่า2-0 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของเรอัลโซซิดาดนะครับแพ้อาราเบส0-1 เสมอแอตเลติกบิลเบา0-0 แพ้แอตมาดริด0-4 แพ้เซลตาบีโก้0-1 และชนะกิโรนา3-2 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเรอัลมาดริดนะครับเจอปัญหาตัวหลักเจ็บและติดโทษแบนครับก่อนเกมนัดล่าสุดต้องเสียจูดเบลลิงแฮมครับซึ่งเจอโทษกักแข้งเข้ามาอีกรายครับรวมถึงกองหลังตัวหลักอย่างอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ก็ติดโทษแบนยาวครับรวมถึงดานี่กาบาคาว เอแดมิลิเตา แฟกรองเมนดี้ ดาวิดอาราบา เอดูอาโด คามาวิงกา บาฮิมดีอาร์ต วินิซิอุสจูเนียร์และโรดิโกครับมีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดจึงแทบไม่เหลือทางเลือกในการจัดทัพครับคาดว่าวันนี้นะครับน่าจะเตรียมชุดขุมกำลังที่เอาชนะเซบีย่ามา 2-0 ครับด้วยระบบ 4-4-2 พร้อมกับวางเอนดิกครับหน้าตาข่ายกับคีรันเอ็มปัปเบ้ไปดูความพร้อมทั้งฝั่งทีมเยือนเรอัลโซซิดาดกันบ้างครับจะกลับมาใช้งานไอเฮนมุนยอสครับแบ็กซ้ายตัวหลักที่พ้นโทษแบนเท่ากับว่าผู้เยือนขาดไปแค่ออรี่ออสการ์สันครับกองหน้าชาวไอร์แลนด์ครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนอกนั้นเตรียมส่งชุดเดิมครับลงประสานงานกันตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีทาเคฟุสะคุโบะครับและอันเดบาเรเนเซ่ครับประจำการริมเส้น ขณะที่มิเกล โอยาซาบาลครับปักหลักหน้าเป้าต่อเนื่อง วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเรอัลมาดริดจบรองแชมป์แน่นอนแล้ว ไม่ว่าผลเกมนี้จะออกมาอย่างไร แรงจูงใจก็คงไม่สูงมากนะครับ แม้ลงสนามต่อแฟนบอลเป็นการทิ้งทวน แต่ด้วยปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายคนครับ ขณะที่เรอัลโซเซดัดก็อยู่ในช่วงเวลาอันที่ย่ำแย่ครับ แพ้ถึง 3 จาก 5 เกมหลังสุด และเป็นการแพ้นอกบ้าน 2 ครั้งรวดครับ แบบยิงใครไม่ได้เลย คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเรอัลมาดริด3เรอัลโซเซดัด2ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 2 นะครับในศึกลาลิก้าสเปน เป็นการพบกันระหว่างเอสปันยอนพบกับลาสพาลมาสคู่นี้นะครับเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราที่สนาม RCDE Stadium ครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้ง 2 ทีมครับเอสปันยอนนะครับแข่ง 37 นัดชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ 18 ยิงได้ 38 ประตูเสีย 51 ประตูมี 39 คะแนนอยู่อันดับที่ 17 ของตาราง ส่วนลาสพาลมาสนะครับแข่ง 37 นัดชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 21 เกม ยิงได้ 40 ประตูเสีย 59 ประตูมี 32 คะแนนอยู่อันดับที่ 19 ของตารางครับ เราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับ เอสปันยอนนะครับเจอกับลาสพาลมาสมา 5 เกมหลังสุด เอาชนะลาสพาลมาสได้ 2 เกมครับ เสมอกันไป 1 เกม แล้วก็แพ้กับลาสพาลมาสไป 2 เกมครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เอสปันยอนนะครับแพ้บียาร์เรอัล0ประตูต่อ 1 แพ้เรอัลเบติส1ประตูต่อ 2 แพ้เลกาเนส2ประตูต่อ 3 แพ้บาร์เซโลนา0ประตูต่อ 2 และแพ้กับโอซาซูน่า0ประตูต่อ 2 ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของลาสพาลมาสนะครับแพ้แอตเลติกบิลเบา0ประตูต่อ 1 แพ้บาเลนเซีย2ประตูต่อ 3 แพ้ราโยบาเยกาโน0ประตูต่อ 1 แพ้เซบีย่า0ประตูต่อ 1 และแพ้กับเลกาเนส0ประตูต่อ 1 ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ เอสปันยอนนะครับเจ้าถิ่นยังไม่สามารถใช้งานเรียนโดกาเบล่าครับกองหลังตัวหลักที่ติดโทษแบนรวมถึงอีกหนึ่งการหลังอย่างมารัสกุมบูราครับที่สะสมใบเหลืองโควต้าครบครับส่วนตำแหน่งกองกลางครับและแดนหน้ายังอยู่กันครบด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะวางระบบ 4-2-3-1 พร้อมกับเลือกใช้งานเอดูเอ็กโพซิโตยืนกลางครับอยู่ด้านหลังของโรเบโตเฟร์นันเดสครับที่เป็นกองหน้าตัวเป้า ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนลาสพาลมาสกันบ้างครับต้องสังเวยโคเซ่กัมปานยาครับกองกลางที่ติดโทษแบนครับรวมไปถึงสเตฟานไบเซติสฟาบิโอซินวากับคิเรียนโรดิเกสครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บที่เหลือคงไม่ปรับทัพจากนัดที่ผ่านมาครับด้วยระบบ 4-4-2 พร้อมกับวางโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ครับล่าตะข่ายกับมาโนฟุสเตโดยมีอัลเบโตโมไรโลครับและมาวินปาร์คประจำการริมเส้นทั้งสองฝั่ง วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเอสปันยอนขออีกสักแต้มครับก็น่าจะพอต่อการอยู่รอดแม้นำเลกาเนสอยู่ 2 คะแนน แต่ว่าลูกได้เสียห่างถึง 7 ลูกครับ อย่างไรก็ตามเพื่อความชัวร์พวกเขาคงเน้นเช็คบิลให้ได้ แล้ววันนี้นะครับกลับมาเฝ้าบ้านเจอกับรองบ๊วยอย่างลาสพาลมาสที่ตกชั้นไปแล้ว แถมพ่ายนอกบ้าน 2 นัดติดแบบยิงใครไม่ได้เลย จึงเป็นโอกาสที่ดีครับที่จะคว้าชัยในนัดนี้ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเอสปันยอน1ลาสพาลมาส0ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อเลยครับในคู่ที่ 3 ในศึกเกาโชซีเรียอาการพบกันระหว่างโบโลญญาพบกับเจนัวครับคู่นี้นะครับเตะเวลา 5 ทุ่มตามเวลาบ้านเราที่สนามเรนาโตดาลาล่าครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้ง 2 ทีมครับโบโลญญานะครับแข่ง 37 นัดชนะ 16 เสมอ 14 แพ้ 7 เกม ยิงได้ 56 ประตูเสีย 44 ประตูมี 62 คะแนนอยู่อันดับที่ 8 ของตารางครับส่วนเจนัวนะครับแข่ง 37 นัดชนะ 9 เสมอ 13 แพ้ 15 เกม ยิงได้ 34 ประตูเสีย 48 ประตูมี 40 คะแนนอยู่อันดับที่ 13 ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับโบโลญญานะครับเจอกับเจนัวมา 5 เกมหลังสุดเอาชนะเจนัวได้ 1 เกมครับเสมอกันไป 3 เกม แล้วก็แพ้กับเจนัวไป 1 เกมครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับโบโลญญานะครับเสมอกับอูดิเนเซ่0-0 เสมอยูเวนตุส1-1 แพ้เอซีมิลาน1-3 ชนะเอซีมิลาน1-0 แล้วก็แพ้กับฟิออเรนติน่า2-3 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของเจนัวนะครับแพ้ลาซิโอ0-2 แพ้โคโม0-1 แพ้เอซีมิลาน1-2 เสมอนาโปลี2-2 แล้วก็แพ้กับอตาลันตา2-3 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเจ้าถิ่นโบโลญญานะครับของกุนซือวิเซนโซอิตาเลียโนไม่ชนะใครมา4นัดติดต่อกันแล้วครับด้านความพร้อมของทีมนะครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับจะใช้ริคาโด ออโซลินีครับโจวานนี่ ฟับเบียน และเบนจามิน โดมิงเกรสครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกอย่างไทเดลิงกาครับที่จะลงล่าสกอร์ในเกมนี้ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนเจนัวกันบ้างครับภายใต้การทำทีมของกุนซือพาทริกเวร่าพวกเขามีผลงานที่ย่ำแย่ครับไม่ชนะใครมา 6 นัดติดต่อกันแล้วความพร้อมวันนี้นะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แดนกลางจะวางบุ๊กนอตันคัฟฟี่จูเนียร์เมสซิอาร์และมอร์เทนทอสบี้ครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกอย่างอันเดียพินามอนติครับที่จะลงล่าสกอร์ในเกมนี้วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเจ้าทีมโบโลญญาหลังจากคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียมาครองได้สำเร็จทำให้พวกเขาครับได้ตั๋วยูโรปาลีกมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนว่าต้องฉลองกันอย่างเต็มคาบอยู่แล้วครับเขาไม่ต้องลุ้นอะไรอีกขณะที่ฝั่งเจนัวเองครับพวกเขาก็รอดตกชั้นแล้วทุกอย่างก็ดูผ่อนคลายลงเป็นอย่างมากครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดโบโลญญา3เจนัว1ครับ ไปวิเคราะห์ต่อในคู่ที่ 4 เลยครับ คู่สุดท้ายในศึกเกาโชซีเรียอาเป็นการพบกันระหว่างเอซีมิลานพบกับมอนซ่าครับคู่นี้นะครับเตะเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราที่สนามซานซิโร่เราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้ง2ทีมครับเอซีมิลานนะครับแข่ง 37 นัดชนะ 17 เสมอ 9 แพ้ 11 เกม ยิงใน 59 ประตูเสีย 43 ประตูมี 60 คะแนนอยู่อันดับที่ 9 ของตาราง ส่วนมอนซ่านะครับแข่ง 30 นัดชนะ 3 เสมอ 9 แพ้ 25 เกม ยิงได้ 28 ประตูเสีย 67 ประตูมี 18 คะแนนอยู่อันดับที่ 20 ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับเอซีมิลานนะครับเจอกับมอนซ่ามา 5 เกมหลังสุดเอาชนะมอนซ่าได้ 4 เกมครับแล้วก็แพ้กับมอนซ่าไป 1 เกม เราไปดูผลงานฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเอซีมิลานนะครับชนะเวเนเชีย 2 ประตูต่อ 0 ชนะเจนัว 2 ประตูต่อ 1 ชนะโบโลญญา 3 ประตูต่อ 1 แพ้โบโลญญา 0 ประตูต่อ 1 แล้วก็แพ้กับโรม่า 1 ประตูต่อ 3 ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของมอนซ่านะครับแพ้นาโปลี 0 ประตูต่อ 1 แพ้ยูเวนตุส 0 ประตูต่อ 2 แพ้อตาลันตา 0 ประตูต่อ 4 ชนะอูดิเนเซ่ 2 ประตูต่อ 1 แต่แพ้เอมโปลี 1 ประตูต่อ 3 ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ เจ้าถิ่นทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับ ภายใต้การทำทีมของกุนซือแซโจคอนไซเซา ผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดคว้าชัยไปได้ 3 นัดครับ ส่วนความพร้อมในวันนี้นะครับ คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-4-3 โดยแดนกลางครับจะใช้ทิยานี่ไรเดอร์ครับคอยปั้นเกมสนับสนุน3ประสานในแดนหน้าอย่างคริสเตียนพูลิซิชลูก้าโยวิชและราฟาเอลเลอาครับที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกัน ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนมอนซ่ากันบ้างครับภายใต้การทำทีมของอเล็กซานโดรเนสตาผลงานในลีก 5 เกมหลังสุด พวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับด้านความพร้อมของทีมคาดว่าจะวางระบบ 3-5-2 แดนกลางจะวางอเล็กซานโดรเบียงโคครับกับชองดานิเอล อักปา อักโปครับคอยสนับสนุน 2 หัวหอกอย่างจานลูก้า คาปารีและเกตาเบลเด้ครับที่จะลงบูสกอร์ร่วมกัน วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเอซีมิลานฤดูกาลนี้ถือว่าเสียหายหนักครับถ้าไม่นับว่าพวกเขาคว้าแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียมาได้เมื่อต้นปี 2025 ครับก็ถือว่าทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานเพราะชวดแชมป์บอลถ้วยโคปาอิตาเลียแถมยังอดคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลยุโรปด้วยครับเกมนี้นะครับเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลพวกเขาได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเจอกับมอนซ่าทีมบ๊วยของตารางที่ตกชั้นไปแล้วครับมองว่าเกมนี้มิลานแข็งแกร่งกว่าเยอะครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเอซีมิลาน 3 มอนซ่า 0 ครับเราไปสรุปผลประจำวันที่ 24 กันอีกรอบนะครับ คู่แรกให้เรอัลมาดริดชนะเรอัลโซซิดาด3ประตูต่อ 2 คู่ที่ 2 ครับให้เอสปันยอนชนะลาสพาลมาส1ประตูต่อ 0 คู่ที่ 3 ให้โบโลญญาชนะเจนัว 3 ประตูต่อ 1 และคู่ที่ 4 ครับให้เอซีมิลานชนะมอนซ่า 3 ประตูต่อ 0 ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ